สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครัวลุงเอ แชแนล ครับผม วันนี้ก็ผัดกะเพราไก่ครับผม ผม ก็เครื่องปรุงก็เหมือนทั่วไปครับผมพริกหอมกระเทียมซอสชูรส รสดี ปรุงตามใจชอบครับผม ผัดกะเพราไก่ครับผมง่ายๆ ก็เพิ่มเติมก็ใส่สีสันหน่อยครับผมพริกหยวกครับผม นี่ทำคนเดียวถ่ายคนเดียวครับ นี่เซตสูตรเด็ดอยู่นี่ครับ ใบอร่อย เพิ่มความนัว วันนี้ ลูกเขาชอบแบบมีน้ำครับผมเขาจะหยำข้าวครับผม ก็เรียบร้อยครับผมไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ใส่ใบกะเพราครับผมขั้นตอนสุดท้าย ปรุงรสตามใจชอบครับ โอเคครับ นัวครับ ก็ลองไปทำตามลองไปทำชิมดูได้ครับผมผัดกะเพราไก่ง่ายๆครับผม ก็ไก่ที่ lotus ผม lotus เล็กครับผมเอ็กเพรสไก่ เนื้อไก่ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับครัวลุงเอ แชแนล ครับผม ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ